ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทางด้านของท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชที่วันนี้ได้มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนคือต้องบอกว่าค่อนข้างเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบชกนี่นะครับก็ได้มีการร่วมกับกรมศิลปากรเข้าร่วมมือกันเพื่อที่จะทลายแก๊งนักล่าสมบัติโบราณนี่นะครับชื่อแก๊งของเขาน่าสนใจแล้วก็สามารถยึดวัตถุโบราณได้กว่า
ครับ อืม อืม
หนึ่งพัน ชิ้นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นวัตถุโบราณนะครับรูปวัวสำริดอายุกว่าหนึ่งพันหกร้อย
อืม
ปีอีกด้วยครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวนี้กันนะครับไปกันที่กองบังคับการปราบปรามตำรวจสอบสวนกลางนะครับได้ร่วมกับทางกรมศิลปากรแถลงผลการทลายแก๊งนักล่าสมบัติโบราณซึ่งก็ไปพบวัตถุโบราณประมาณกว่าพันชิ้นนะครับโดยมีพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่าบชก.เป็นประธานในการแถลงข่าวในวันนี้ครับเนี่ยฮะก็มีทั้งนะครับท่านผู้บัญชาการนะครับบชก.แล้วก็รวมไปถึงหลากหลายหน่วยงานโดยเฉพาะกรมศิลปากรวันนี้ก็มานั่งร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับ อืม ครับ
ทางด้านของตำรวจกองบังคับการปราบปรามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานโบราณคดีสำนักศิลปากรที่หกสุโขทัยนะครับและสำนักศิลปากรที่เจ็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการนำกำลังเข้าตรวจค้นเก้าจุดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ลำปางพะเยาและสุโขทัยนะครับหลังได้รับแจ้งเบาะแส จากกลุ่มผู้อนุรักษ์โบราณวัตถุโดยระบุนะครับว่ามีกลุ่มบุคคลลักลอบขุดนี่นะครับคุณผู้ชมวัตถุโบราณเยอะแยะมากมาย
อืม ครับ
นี่ก็เป็นคลิปนะครับที่เขาถ่ายเอาไว้
อืม
นะครับในช่วงที่มีการขุดหาตัววัตถุโบราณนั่นเองครับ
ครับ หนึ่งในนั้นอย่างที่บอกนะฮะ มีรูปวัวสำริด คือผมให้ข้อมูลนิดนึงนะครับ วัตถุโบราณที่เป็นรูปวัวสำริดเนี่ย มันเป็นศิลปะก่อนประวัติศาสตร์ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่จะมีการนับประวัติศาสตร์ วัตถุโบราณชิ้นนี้เนี่ยมีการถูกสร้างเอาไว้ก่อนมาแล้ว ซึ่งลักษณะเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆรูปโลหะหล่อเป็นรูปวัว
อืม
แล้วก็มีหนอกคือเหมือนวัวเลย มีเขาสองเขาแล้วก็มีหางนะครับ ซึ่งการขุดเจอครั้งแรกเนี่ยโดยนายชาวกอเดอร์นะครับ แล้วก็ขุดได้ที่บ้านพันนาอำเภอสว่างแดนดิน แล้วก็มอบให้พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งระบุด้วยนะครับว่าไม่ทราบปีพศที่มีการผลิตหรือว่ามีการทำขึ้นมานั่นเองอืม
ครับโดยกลุ่มบุคคลลักลอบขุดนะครับแล้วก็ค้าโบราณวัตถุศิลปะวัตถุก็มีการนำโบราณวัตถุต่างๆมาเสนอขายผ่านช่องทางออนไลน์โดยผิดกฎหมายนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้มีการสืบสวนร่วมกับเจ้าหน้าที่จากทางกรมศิลปากรแล้วก็ไปพบบัญชี Facebook ของกลุ่มนักค้าวัตถุโบราณซึ่งก็โพสต์ภาพการขุดค้นโบราณวัตถุ
ครับ
พร้อมประกาศขายสิ่งของคล้ายกับโบราณวัตถุหลายรายการเลยทีเดียวครับ ต่อมาตำรวจจึงได้มีการติดต่อซื้อโบราณวัตถุดังกล่าว โดยเมื่อทางเจ้าหน้าที่ได้รับวัตถุโบราณมาแล้วนะครับได้มีการส่งตรวจพิสูจน์ที่สำนักศิลปากร กรมศิลปากร โดยผลการตรวจสอบเนี่ยพบว่าวัตถุดังกล่าวเป็นโบราณวัตถุตามพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ นะครับซึ่งตามพระราชบัญญัติดังกล่าวห้ามมิให้มีการขุดค้นหาหรือว่ามีการซื้อขายโบราณวัตถุนั่นเองครับ
อืม
คือเนี่ยฮะดูแล้วเนี่ยมีมากถึงพันชิ้นนะครับก็แน่นอนมีมูลค่าแล้วก็ราคาค
ใช่ อืม ค่รับ
อนข้างสูงราคาเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับหนึ่งอาจจะความเก่าด้วยนะครับอายุแล้วก็สองเรื่องของขนาดนะครับแล้วก็ความต้องการของตลาดเหล่านี้เป็นต้นแล้วก็ลวดลายสีสันต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย
อา ครับ อืม แล้วก็อย่างที่บอกอะนะ ที่คุณท่านบอกว่ามันเก่าเนี่ย มันเก่าขนาดไหน บางคนอาจจะนึกไม่ออก คุณผู้ชมครับ เรานับปีพุทธศักราชเนี่ย ตั้งแต่ปี เอ่อ เรียกว่า พศหนึ่ง พศสอง เนี่ย ต้องบอกว่าวัตถุโบราณที่เกิดขึ้นที่มีการตรวจค้นเนี่ย มันเกิดขึ้นมาก่อนที่จะมีการนับปีพุทธศักราชในประเทศไทยด้วยซ้ำนะ โอ
อืมสุดยอด้มากๆเลยทีเดียวนะฮะซึ่งจากการสืบสวนก็พบว่ากลุ่มคนร้ายมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันนะครับลักษณะเป็นพี่น้องกันจึงขอศาลออกหมายจับผู้ต้องหาสามคนนะครับก่อนที่จะเข้ามีการจับกุมประกอบด้วยนายทศพรอายุ ยี่สิบหก ปีนายทศพลอายุ สิบเก้า ปีและนายศรีอ่อนนะครับอายุ
ครับ
สี่สิบหก ปีโดยตำรวจเนี่ยจับกุมได้ในพื้นที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
อืม
พร้อมกับยึดสิ่งของคล้ายกับโบราณวัตถุศิลปะวัตถุรวมจำนวนกว่าพันชิ้นไปตรวจสอบนะครับนอกจากนี้ยังยึดเครื่องสแกนโลหะจำนวน สิบเอ็ด เครื่องอุปกรณ์ในการขุดไว้เป็นหลักฐานอีกด้วยนั่นเองครับ
ครับ
จากการตรวจสอบบัญชีธนาคารของผู้ต้องหาพบว่ามีรายได้ต่อเดือนประมาณ สองแสน บาทแล้วก็มียอดเงินหมุนเวียนในบัญชีมากกว่า สิบ ล้านบาทนะครับในรอบสาม
อืม
ปีที่ผ่านมานั่นเองครับ
ครับ อันนี้ผมเพิ่มเติมนะฮะว่าปีพุทธศักราชเนี่ยเราเริ่มนับกันตอนไหน คือต้องบอกว่าเริ่มกันตั้งแต่ในสมัยรัชสมัยรัชกาลที่แปดนะครับ พระบาทสมเด็จอนันต์ พระอนันทมหิดลนะฮะ ซึ่งในปีนั้นเนี่ยเริ่มต้นการนับเนี่ยก็คือปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เริ่มต้นในวันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นมานั่นเองครับ
วันนี้นะครับเป็นการแถลงข่าวของตำรวจสอบสวนกลางนะครับ โดยกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามนะครับ ร่วมกับกรมศิลปากรทลายแก๊งล่าสมบัตินะครับโบราณวัตถุกว่าพันชิ้นนะครับ แล้วก็นำนำไปขายในโลกออนไลน์นะครับ ซึ่งถือเป็นการเอาสมบัติของชาตินะครับ ไปขายสู่คนทั่วไปนะครับ ซึ่งเป็นการทำลาย วัฒนธรรมของ มรดกของประเทศไทยนะครับ ก็ สำหรับเรื่องนี้นะครับทางตำรวจสอบสวนกลางนะครับได้รับแจ้งจาก จากท่านท่านอดีตอธิบดีกรมศิลปากรนะครับ ว่ามีกลุ่มผู้อนุรักษ์โบราณโบราณวัตถุนะครับมีการลักลอบขุดโบราณวัตถุ ตามพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะทางภาคเหนือนะครับแล้วก็จังหวัดราชบุรี นะครับ แล้วก็นำไปขายออนไลน์นะครับผ่านทาง Facebook ชื่อนายทศสุโขทัยนะครับ ก็จากนั้นนะครับทางตำรวจสอบสวนกลางก็ได้เริ่มทำการสืบสวนนะครับ ก็พบว่า มีกลุ่มกลุ่มคนร้ายเนี่ยจำนวนแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับ ก็คือกลุ่มที่เป็นผู้ขุดหรือค้นหานะครับประกอบด้วยนายทศพรและนายทศพลกับพวกรวมอีกห้าคนนะครับ แล้วก็เอาขุดแล้วก็ไปขายใน ในโลกออนไลน์นะครับ ส่วนกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มพ่อค้ารับซื้อของโบราณนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่รับซื้อของโบราณจากบุคคลต่างๆนะครับในประเทศไทย นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยได้ร่วมกับทางกรมศิลป์นะครับ วางแผนในการเข้าตรวจค้นนะครับจนกระทั่งวันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เราก็ได้ค้นจำนวนจำนวนสี่ สี่จังหวัดนะครับเก้าจุด ก็คือจังหวัดเชียงใหม่พะเยาสุโขทัยและลำปางนะครับ ก็ผลผลการตรวจค้นนะครับเราก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมดสามคนก็คือนายทศพรนายทศพล นะครับแล้วก็นายศรีออน นะครับ ผู้ต้องหาทั้งทั้งสามคนก็ให้การรับสารภาพในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ครับสำหรับสิ่งของที่ตรวจยึดนะครับ ก็เป็นเครื่องสแกนโลหะจำนวนสิบเอ็ดเครื่องนะครับ โบราณวัตถุหรือสิ่งคล้ายโบราณวัตถุเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ชิ้น นะครับสมุดบัญชีธนาคาร สี่เล่มนะครับเงินเคลื่อนไหวเนี่ยในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาก็เป็นหลักสิบล้านนะครับ สำหรับ กฎหมายนะข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะเรื่องของการเป็นข้อหาเบียดบัง เอาโบราณวัตถุหรือศิลปวัตถุนั้นเป็นของตนหรือของผู้อื่นนะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน เจ็ดแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ครับ ก็อยากจะ อยากจะเตือนให้ทางทางประชาชนนะครับถ้าเกิดหากพบเจอสิ่งวัตโบราณวัตถุอะไรต่างๆเนี่ยก็ขอให้แจ้งทางกรมศิลป์ นะครับอย่าเบียดบังเป็นของตน นะครับแล้วก็ สำหรับกรมศิลป์เนี่ยเดี๋ยวคงฟังรายละเอียดจากทางท่านอีกทีนะครับก็คือเขาจะมีรางวัลให้ด้วยนะครับเป็นประมาณหนึ่งในสามของมูลค่าทรัพย์สิน โบราณวัตถุที่ที่นำไปให้นะครับ เป็นถือเป็นการช่วยอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยนะครับ สำหรับให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษาต่อไปนะครับอย่าเอาไปเก็บเป็นของส่วนตัว ครับ
อันดับแรกเลยนะครับในนามของกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพลตำรวจโทจิรภพ แล้วก็ทางตำรวจสอบสวนกลาง เพราะว่าความสำเร็จในวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับความร่วมมืออย่างรวดเร็ว แล้วก็การปฏิบัติที่เข้มแข็งจากทาง ตำรวจสอบสวนกลาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผมต้องกราบเรียนให้สื่อมวลชนทุกท่านทราบว่า จริงๆแล้วการขายโบราณวัตถุแบบนี้ เดี๋ยวนี้มันขายกันทางออนไลน์ใน Facebook เหมือนเราซื้อเครื่องสำอางหรือครีมกันแดด มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย แต่ต้องอธิบายว่ากฎหมายในเมืองไทยเนี่ย ไม่ได้ห้ามการครอบครองโบราณวัตถุนะครับ เพียงแต่มันจะผิดกฎหมายต่อเมื่อท่านไปลักลอบขุด ไปทำลายโบราณสถาน ซึ่งต้องทำความเข้าใจว่าโบราณสถานนั้นตามพรบโบราณสถานโบราณวัตถุเนี่ย มันมีกฎหมายคุ้มครองตัวเองอยู่แล้วไม่ว่าจะขึ้นทะเบียนหรือไม่ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานก็ตาม แล้วก็ตัวโบราณวัตถุที่ กลุ่มคนร้ายได้ไปขุดมาเนี่ยเขาใช้วิธีใช้เครื่องตรวจโลหะ ซึ่งการครอบครองเครื่องตรวจโลหะนี้ก็ไม่ผิดกฎหมายเพราะว่าจริงๆมันเป็นเครื่องมือที่ใช้ในงานอุตสาหกรรม แต่มันถูกนำมาดัดแปลงให้ตรวจค้นโบราณวัตถุที่อยู่ ใต้ดิน ดังนั้นเนี่ยผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า โบราณวัตถุที่มีที่มาที่ไม่ชอบโดยการไปลักลอบขุดตามวัดทางเจดีย์หรือใช้เครื่องตรวจโลหะใต้ดินขุดโดยมีเจตนาจะนำมาขายเนี่ยอันนี้ผิดกฎหมายซึ่งตามที่ท่านผู้การท่านได้เล่าให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ฟังไปแล้ว ในปัจจุบันเนี่ยการค้าขายโบราณวัตถุเนี่ยมันเป็นไปอย่าง กว้างขวางโยงใยกันเป็นเครือข่าย เหตุเพราะว่ามันเป็นของที่มีมูลค่าแล้วก็เหมือนสินค้าประเภทอื่นๆครับคือ demand กับ supply มีผู้ต้องการซื้อก็จะมีคนไปแสวงหาเพื่อนำมาขาย ผมอยากจะบอกว่าบางทีราคาที่ไปเสนอขายกันทางออนไลน์เนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกับคุณค่าของโบราณวัตถุซึ่งถ้าอยู่ในส่วนราชการอยู่ในพิพิธภัณฑ์มันจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของความรู้ด้านโบราณคดีประวัติศาสตร์เนี่ย มากสำหรับเยาวชนและผู้สนใจ มีโบราณวัตถุสำคัญสองชิ้นที่ได้จากการจับกุมในครั้งนี้ก็คือรูปวัวสำริดแล้วก็รูปช้างที่ทำด้วยสำริด เฉพาะรูปวัวเนี่ยมีอายุเก่าแก่ถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ปี ท่านสังเกตลักษณะเขาลักษณะของโหนกที่หลังเนี่ย มันบอกได้เลยว่า โบราณวัตถุรูปวัวเนี่ยได้รับอิทธิพลจากศิลปะอินเดีย มันบอกถึงความสัมพันธ์ทางการค้าทางเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับคนไทยทุกคน เพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนให้ท่านทราบว่าหลายคนไม่เข้าใจว่าอะไรคือโบราณวัตถุ เอาเป็นว่าถ้าท่านขุดโดยบังเอิญหรือพบโดยไม่เจตนาจะทำกสิกรรมจะขุดเพื่อปลูกบ้านก็ตาม อะไรที่มันหน้าตาไม่เหมือนของใช้ในปัจจุบันเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันจะเป็นโบราณวัตถุ หลังจากนั้นให้แจ้งกรมศิลปากรหรือแจ้งวัฒนธรรมจังหวัดที่มีอยู่ทุกจังหวัดเนี่ยเข้ามาตรวจสอบ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร ถ้าใช่ท่านก็มอบให้ทางราชการเนี่ยเราจะมีค่าตอบแทนให้เป็นหนึ่งในสามของราคาประเมินโบราณวัตถุนั้น อย่าคิดถึงเป็นเรื่องมูลค่าหรือตัวเงินนะครับ ต้องคิดว่ามันถูกต้องทางกฎหมาย ท่านก็มีความดีความชอบกับบ้านเมืองส่วนหนึ่ง ในวันนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการร่วมมือระหว่างกรมศิลปากรและตำรวจสอบสวนกลาง เราจะทำให้กฎหมายด้านโบราณสถานโบราณวัตถุ ซึ่งไม่มีใครเคยรู้ว่ามีกฎหมายแบบนี้ในบ้านเรา มีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้น และวันนี้ก็จะเป็นการปราบปรามและป้องปรามคนที่คิดจะทำผิดแบบนี้ต่อไป ผมหวังว่าในท้ายที่สุดเมื่อเราตระหนักถึงคุณค่า เราจะไม่ต้องไปจับใครอีกเลย เพราะว่าทุกคนก็จะทำตามกฎหมาย ในท้ายที่สุดย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าครั้งนี้เป็นเพราะตำรวจสอบสวนกลาง แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เข้ามาช่วยในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ รวมทั้งท่านอดีตอธิบดีท่านผอ.กลุ่มนิติการของกรมศิลปากร ทุกฝ่ายประสานและร่วมมือกัน วันนี้จึงเป็นนิมิตหมายที่ดีของการปกป้องโบราณวัตถุไทย เรารู้แต่ว่าต้นทางเนี่ยขุดเจอที่นี่ แต่เราไม่รู้เลยว่าปลายทางถ้าเราไม่สกัดไว้เนี่ยของเหล่านี้มันจะออกไปต่างประเทศหรือเปล่า และนั่นแปลว่าเรากำลังสูญเสียหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งไป ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านพลตำรวจโทจิรภพ แล้วก็ทางตำรวจสอบสวนกลางทางกองปราบสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หวังว่านี่จะเป็นตัวอย่างให้ผู้คิดจะทำความผิดได้ยุติความผิดอันนั้นซะ